อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับผม วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะสำหรับโค้ด error สิบสี่ นะฮะ ก็เนี่ย หาง หางตรงนี้ผมตัดออกไปแล้วเนาะผมใช้ตัวที่เป็นหางโทโมเล็กๆใส่ไปแทนไว้ก่อนนะฮะก็ใช้แก้ขัดไปก่อน ผมก็เปิดอย่างนี้เลย ใช้งานอย่างนี้ไปเลย เพราะว่า เดี๋ยวเราสั่งอะไรมาเราก็ลองรื้ออีกผมก็เปิดใช้งานอย่างนี้ไปเลย ก็เนี่ยฮะต่อ เข้ามา อันนี้ฮะใช้ได้นะครับ ค่าประมาณ ประประมาณ แปดเค ฮะ ถ้ามันเสียแล้วมันจะอยู่ไม่ใช่ แปดเค มันอยู่ตัวเก่าที่เสียมันอยู่ สองเค นะครับผมก็ ตัดต่อสายเอานิดหน่อยเนี่ยตัดต่อ สายเอาฝั่งไหนก็ได้ครับเหมือนกันเพราะว่ามันอ่านเป็นค่าความต้านทาน ก็เดี๋ยวอะไรมาแล้วเดี๋ยวผม ขอใส่คืนก่อนนะครับผม อ่า ทีนี้เรามาดูตัวที่เสียนะฮะ ค่ามันจะสวิงเห็นไหมครับผมสวิงไปสวิงมา ก็ เนี่ยฮะ มันก็เลยแบบว่าบางทีมันก็ใช้ได้บางทีมันก็ใช้ไม่ได้ทำให้แอร์มันตัดนะฮะเนี่ยผมก็ เนี่ยวัดไว้เฉยๆเลยนะ เนี่ย ปล่อยลอยเอาไว้ เนี่ยฮะ มันก็เด้งไปเด้งมา คือถ้ามันอยู่ใน range พวกนี้ใช้ได้ฮะ แต่ถ้าว่า มันขึ้นไปเกินสิบแปดสิบเก้าเป็นอนันต์เมื่อไหร่เงี้ย มันจะใช้ไม่ได้ทันทีนะครับผม ก็ ก็เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ แล้วก็หางโทโมรุ่นนี้นะฮะผมผม เนี่ยฮะไอตัวอย่างเงี้ยครับ ใช้แทนได้ ผมซื้อไว้นานแล้ว ตัวนี้ปกติค่าประมาณ แปดเค อ่ะ วันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ